บทที่ ยี่สิบเอ็ด กลับมาพูดถึงบาบิโลนอีกครั้งหนึ่งเป็นครุวาทชุดที่สองในบทที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงบทที่ ยี่สิบสาม ชุดแรกไปเรียบร้อยละเกี่ยวกับชนชาติต่างๆตอนนี้ชุดที่สองชุดที่สองนี้คล้ายๆกันแต่หนักหน่วงกว่า พูดในเชิงรบมากกว่า แล้วก็ ในชุดที่สองนี้เนี่ย ชุดที่หนึ่งบทที่สิบสามถึงยี่สิบใช่ไหมชุดที่สองบทที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามเนี่ยจะพูดกว้างๆไม่ได้ค่อยเจาะจงประเทศใดประเทศหนึ่งชัดเจนเหมือนอย่าง หลายบทที่ผ่านมาดังนั้นพอพูดกว้างๆแปลว่าสามารถเอาไปใช้ได้กับทุกประเทศรวมทั้งประเทศไทยจนทุกวันนี้ด้วย เพราะว่าไม่ใช่คำพยากรณ์เจาะจงประเทศใดประเทศหนึ่งเท่านั้น เริ่มจากบาบิโลนใน บทที่ยี่สิบเอ็ดบอกว่าเขารู้ว่าเกี่ยวกับ ถิ่นทุรกันดารของทะเล เหมือนพายุหมุนที่พัดพุ่งไปในเนเกบมันมาจากถิ่นทุรกันดารมาจากแผ่นดินที่น่ากลัว ถิ่นทุรกันดารในทะเลหมายถึงที่ราบของเมโสโปเตเมียทางตะวันออกเฉียงเหนือของอ่าวเปอร์เซีย ซึ่งเป็นที่ตั้งของอัสซีเรียแล้วก็บาบิโลนนั่นเอง ดังนั้นสรุปว่า ถิ่นทุรกันดารในทะเลก็หมายถึงบริเวณแถวอัสซีเรียกับบาบิโลน อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของอ่าวเปอร์เซีย นี่อ่าวเปอร์เซียนะอ่าวเปอร์เซียอยู่นี่แล้วก็ ที่ทุ่งราบไอ้เนี่ยที่พูดถึงอยู่ตรงนี้ ถิ่นทุรกันดารของทะเลของทะเลอะไรทะเลอ่าวเปอร์เซีย พื้นที่เหล่านี้จะกลายเป็นถิ่นทุรกันดารเนื่องจากการพิพากษาของพระเจ้า ส่วนเนเกบเนเกบเนี่ยอยู่ทางตอนใต้ของยูดาห์เนเกบอยู่ตรงนี้นะนี่อิสราเอลอยู่ตรงนี้นะอิสราเอลอยู่ตรงนี้เนเกบอยู่ตรงเนี้ยตรงลูกศรชี้เนี่ยอยู่ทางใต้ของอิสราเอล เนเกบ ขึ้นชื่อเรื่องความร้อนและก็ความแห้งแล้ง อิสยาห์บอกว่า นิมิตที่เขา เห็นเนี่ย มันหนักมากสำหรับเขา มันหนักหน่วงเหลือเกิน มันเป็นนิมิตที่ช่างช่างโหดร้ายเหลือเกิน การ ทรยศหักหลังและการทำร้ายกันจะทวีมากขึ้นมากขึ้นในแถบเมโสโปเตเมียคือแถบ อัสซีเรียแล้วก็ แล้วก็บาบิโลนก็คือจะหักหลังกันหักหลังซ้อนหักหลังทรยศกัน เอลามกับมีเดียก็จะร่วมกันต่อสู้กับศัตรูในบริเวณนั้น ก็คือมีเดียกับเปอร์เซียเนี่ยจะร่วมกันแล้วก็ ทำลายล้างในบริเวณนั้น ในข้อที่สามข้อที่สี่นี้ อิสยาห์แสดงความเห็นอกเห็นใจชาวบาบิโลนว่าบาบิโลนเอ๋ยมีเดียเปอร์เซียเนี่ยจะร่วมกัน ยุยำเจ้า แม้น บาบิโลนเนี่ย อนาคตจะทำชั่วร้ายต่อยูดาห์มากมาย แต่พอ อิสยาห์เห็นภูเขาบาบิโลนทำลายยูดาห์ใช่ไหมเราเห็นอีกภูเขาหนึ่งโอ้โหแต่ บาบิโลนเอ้ยเดี๋ยวแกโดนเองนี่มันหนักเนี่ยประมาณเนี้ยนะก็คือว่า ตกใจกับการทำลายล้างที่ใหญ่ยิ่งที่จะมาถึงบาบิโลนนั้น ในข้อที่ห้าบอกว่าเขาเตรียมการเลี้ยงไว้การเลี้ยงกินดื่มเจ้านายต่างๆมันเกี่ยวข้องกับดาเนียลในบทที่ห้าตอนเบลซัสซาเนี่ยกำลังจัดปาร์ตี้จัดงานเลี้ยงแต่หารู้ไหมนั่นคือวันสุดท้ายของอาณาจักรบาบิโลน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมุดเข้ามาใต้กำแพงละมีเดียเปอร์เซียเนี่ย แล้วก็ในข้อที่หกถึงเจ็ดพระเจ้า พูดกับอิสยาห์ บอกว่าให้อิสยาห์เนี่ย ให้ส่ง ทหารทหารบางคนที่เชื่อถือได้ ให้ไปคอยรายงาน ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับ กับแถบเมโสโปเตเมียให้ ทหารยามเนี่ยไปรายงานต่อกษัตริย์ เดาว่าคงนี้อิสยาห์คงไปบอกกษัตริย์ว่ากษัตริย์ส่งคนไปเฝ้าดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเดี๋ยวให้เขามารายงานท่านท่านจะรู้ความจริง แล้วก็ตั้งยามเอาไว้นะแล้วก็เมื่อเขาเห็นเมื่อยามเนี่ยเห็นคนม้าเป็นคู่คู่หรือคนขี่ลาขี่อูฐก็ให้ตั้งใจฟังตั้งใจดูดีๆแล้วในที่สุดจะมองเห็น ว่าการโจมตีเนี่ยจะเกิดขึ้นทั้งกลางวันกลางคืน การฆ่าฟันกันของ การทำลายบาบิโลนเนี่ยจะเกิดขึ้น ทั้งกลางวันกลางคืน และจะมีม้าวิ่งมาแล้วประกาศการล่มสลายของบาบิโลน ตั้งใจฟังดีๆท่านแค่ไปวางตั้งยามไว้ตรงเมืองนั้นนะเดี๋ยวจะมีม้าผ่านมามันจะตะโกนบาบิโลนล่มสลายแล้วบาบิโลนล่มสลายแล้วก็จะรับรู้ จริงๆแล้วบาบิโลนเนี่ย ถูกโจมตีหลายครั้ง ตอนแรกตอนที่อัสซีเรียยิ่งใหญ่บาบิโลนถูกโจมตี ใน ปีเจ็ดหนึ่งศูนย์ก่อนคริสตศักราชโดยอัสซีเรีย เจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์สอง หกแปดเก้า หกสี่แปดโหเยอะเลย <laughs> อย่างน้อยสี่ครั้งที่อัสซีเรียยำบาบิโลนเนี่ย แต่ต่อมาอัสซีเรียก็โดนเอาคืนนะบาบิโลนก็เอาคืนเมื่อกี้เจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์สอง หกแปดเก้าและหกสี่แปดใช่ไหมแล้วก็บาบิโลนก็ยิ่งใหญ่มาแทนนี้อัสซีเรียก็โดนเอาคืนแต่ต่อมา ในปีห้าสามเก้า มีเดียกับเปอร์เซียก็มาถล่มบาบิโลนแล้วก็ไม่มีบาบิโลนอีกเลยบาบิโลนก็พบกับจุดจบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในวิวรณ์พูดถึงบาบิโลนใหม่เราคอยดูกันแล้วกันไม่รู้ออกมาเป็นยังไงนะ จะมีบาบิโลนใหม่ ก็ตั้งแต่ในการบุกถล่มของมีเดียเปอร์เซียในปีสามในปีห้าสามเก้าก่อนคริสตศักราชบาบิโลนก็ถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิงและ ไม่มีบาบิโลนอีกเลย เออบาบิโลนนี้ตั้งอยู่ที่ไหนรู้ไหมอิรักใช่ ในข้อที่สิบเอ็ดบอกว่าเอโดม เอโดมก็อยู่ทางใต้ของอิสราเอลเนาะเขารู้ว่าเกี่ยวกับดูมานะก็คือหมายถึงเอโดมนะเอโดมเนี่ย มาถามอิสยาห์ ว่ายามที่ตั้งเอาไว้ไปดูเนี่ย มันหมายความว่าอย่างไรมันเป็นยังไง แล้ว ค่ำคืนในการกดขี่ข่มเหงต่อประชาชาติของเอโดมเนี่ยจะอยู่นานแค่ไหน ดูมาเนี่ยแปลว่าเงียบนะดูมาแปลว่าเงียบเป็นหมายถึงเอโดม อิสยาห์บอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเอโดมก็คือว่า มีคนหนึ่งจะมาถามอิสยาห์ว่า เฮ้ย มันดึกแค่ไหนแล้ว ทำไมการพิพากษาไม่เห็นมาสักที แล้วอิสยาห์จะตอบยามคนนั้นว่าการพิพากษาจะมาทั้งกลางวันและกลางคืนจะมาแน่นอน คือเป็นเป็นภาพว่าอิสยาห์บอกว่าจะมีคนหนึ่งจากเอโดมมาถามอิสยาห์ว่าไหนไหนบอกเอโดมจะโดนนะไม่เห็นมาสักทีแล้วอิสยาห์จะตอบเขาว่า มาแน่ แล้วก็มาทั้งกลางวันกลางคืนเลย และเอโดมจะประสบกับ หายนะ ดังนั้นเมื่อเอโดมเองก็ยังช่วยตัวเองไม่รอด แล้ว ยูดาห์จะไปวางใจในเอโดมทำไม สุดท้ายคืออาระเบีย อาระเบีย ในข้อที่สิบสามเป็นต้นไปเขารู้ว่าเกี่ยวกับอาระเบีย เยรูซาเล็มอยู่ตรงนี้นะครับดามัสกัสอยู่นี้อาระเบียอยู่โซนนี้เลย โอกองคาราวานของคนเคดานเอ๋ยเจ้าจะไปพักอยู่ในป่าแห่งอาระเบีย อาระเบียอยู่ทางเป็นดินแดนทางตะวันออกเฉียงใต้ของ เอโดมซึ่งจะตกอยู่ในอันตรายจากการโจมตีของอัสซีเรียเหมือนกันเดดานเนี่ยเป็นเมืองทางตะวันตกของอาระเบียเป็นเมืองหนึ่งของอาระเบีย กองคาราวานของอาหรับ ชาวเดดาน จะต้องซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้เพราะว่าเขาจะต้องหนีศัตรูศัตรูจะมาถึงเดดาน อิสยาห์พยากรณ์ว่าสิ่งที่เกิดกับอาระเบียคือ คนเดดานที่อยู่ในอาระเบียจะต้องหลบหนีเพราะว่าสงครามที่เหี้ยมโหดที่โหดร้ายจะมาถึงพวกเขาเขาจะหนีไป หาคนเทมานศักดิ์ศรีของคนเคดาเนี่ยหรือลูกหลานของอิสมาเอลซึ่งอยู่ในอาระเบียเนี่ย คนเคดาคือคนคือลูกหลานอิสมาเอลนะที่คนในอาระเบีย ซึ่งก็จะสูญสิ้นไปภายในปีเดียวหมายถึงว่าในหนึ่งปี อาระเบียก็จะพ่ายแพ้ และ นักรบที่เขาภาคภูมิใจเนี่ยก็จะเหลืออยู่ไม่กี่คน ซึ่งอาระเบียเองจะถูกโจมตีและถูกทำลายโดยอัสซีเรียดังนั้นอาระเบียเองก็ไม่ปลอดภัยดังนั้นอิสราเอลจึงไม่ควรที่จะไว้ใจในเพื่อนบ้านคนนี้แต่ควรจะวางใจในพระเจ้าดีกว่าในบทที่ยี่สิบเอ็ดเห็นชี้เห็นชัดเจนว่า ไม่ว่าบาบิโลนเอโดมหรืออาระเบียก็ไม่มั่นคงทั้งสิ้นต่อให้เขาแข็งแกร่งแค่ไหนก็สักวันหนึ่งก็จะถูกทำลายเป็นการโง่เขลาจะไว้ใจในสิ่งที่อ่อนแอแทนที่จะไว้ใจวางใจในพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ สิ่งที่สำคัญในบทเรียนตลอดคำพยากรณ์ชนชาติต่างๆจนถึงตอนนี้เนี่ยก็คือว่าสิ่งที่พระเจ้าตรัสมันเกิดขึ้นเป็นจริงทั้งสิ้นดังนั้นอะไรที่พระเจ้าตรัสมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน พระเจ้าตรัสสิ่งต่างๆเอาไว้ในพระวจนะของพระเจ้าคำสัญญาต่างๆไว้ในพระวจนะของพระเจ้าและมันจะเกิดขึ้นเป็นจริงในชีวิตของเราอย่างแน่นอนให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่เราได้เรียนรู้ การเปิดเผยการสำแดงของพระเจ้าและเรียนรู้ว่า เราควรฟังคำเตือนของพระเจ้าไม่มีใจแข็งกระด้าง ขอบคุณพระองค์ที่พระเมตตาของพระเจ้าไม่มีสิ้นสุดทุกครั้งที่เรากลับมาหาพระองค์พระองค์พร้อมจะให้อภัยช่วยกู้เราเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของเราขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเราทุกคนที่จะไม่มีใจแข็งกระด้างต่อการเตือนของพระเจ้าแต่จะกลับใจใหม่ดำเนินชีวิต เชื่อฟังพระเจ้าไว้วางใจในพระเจ้ามากกว่าสิ่งใด อธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน